คนเกิดปีวอกนะคะใครเกิดปีวอกรอฟังเลยนะคะคนเกิดปีวอกค่ะนะคะดวงการงานเขาบอกว่านะคะ ปี2565เนี่ยค่ะนะคะไม่แนะนำเนาะไม่แนะนำให้เราเปิดธุรกิจใหญ่ๆฟังดีๆค่ะไม่แนะนำให้เปิดธุรกิจใหญ่ๆหรือเปิดธุรกิจที่เกินกำลังฟังดีๆค่ะอะไรก็ตามที่เกินเอื้อมเนี่ยไม่แนะนำเลยนะคะเพราะมีความเสี่ยงไม่ประสบความสำเร็จค่ะแต่ถ้าเกิดเราจะเปิดธุรกิจตามแรงกำลังที่เรามีเช่น ฉันลง10,000นะคือถ้าเกิดมันจะเจ๊งหรือมันจะผิดพลาดขอให้จบที่หมื่นแล้วเรายังสบายอยู่โอเคยังลงทุนได้แต่ถ้าเกิดลงทุนเกินตัวไม่แนะนำค่ะเพราะดวงการงานกับการลงทุนไม่โอเคนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานประจำเนี่ยมีโอกาสมีข่าวดีนะคะอาจจะมีการเลื่อนขั้นมีการปรับตำแหน่งเงินเดือนต่างๆมีโอกาสการปรับสูงแต่ถ้าเกิดลงทุนด้วยเงินการลงทุนต่างๆไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดเป็นเงินเดือนประจำเนี่ยมีโอกาสดีๆค่ะไม่ห่วงเลยนะคะส่วนการเงินนะคะเขาบอกว่านะครับการเงินจะดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แปลว่าดวงการเงินของคนเกิดปีวอกเนี่ยไม่ได้แย่แล้วจะมี ดีขึ้นดีขึ้นในปีหน้าถือว่าดีค่ะสุขภาพนะคะระมัดระวังนะคะเพราะว่าคนเกิดปีวอกโดยส่วนใหญ่ทำอะไรเร็วอาจจะเดินไปเดินมาชนโต๊ะบ้างกินอะไรรวดเร็วจนบางที อะไรอ่ะอุดฟันแล้วฟันนู่นนี่นั่นระหว่างการเดินทางบ้างหรืออะไรก็ตามจริงๆต้องบอกว่าคนเกิดปีวอกเนี่ยสุขภาพอาจจะมีปัญหาระหว่างการเดินทางเช่นคุณไปเที่ยวแล้วเกิดไม่สบายคุณไปเที่ยวแล้วเกิดมีปัญหาคุณไปเที่ยวอะไรก็ตามระหว่างการไปเที่ยวดูแลตัวเองดีๆนะคะเพราะอาจจะมีปัญหาสุขภาพที่เราไม่คาดคิดและไม่คาดฝันเกิดขึ้นในการเดินทางค่ะส่วนความรักนะคะคนปีวอกคนที่โสดนะคะความรักเนี่ยต้องแนะนำแบบนี้นะคะยังไม่แนะนำให้เราเนี่ยค่ะไม่พัฒนาความรักกับใครหรือไม่ให้มีความรักนั่นเองนะคะเอาง่ายๆนะคะคือเอาง่ายๆความรักเนี่ยคืออย่าเพิ่งมีดีกว่าจบเพราะถ้าเกิดมีความรักในระหว่างที่เราโสดณตอนเวลานี้สำหรับคนเกิดปีวอกเนี่ยไม่แนะนำเราอาจจะมีความรู้สึกแบบนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นขอให้แบบประมาณว่าดูกันไปเรื่อยๆนะคะและที่สำคัญคือต้องบอกว่า ให้ดูกันดีๆอ่ะแล้วก็วางแผนชีวิตให้ดีค่ะนะคะความรักโดยเฉพาะคนโสดนะคะเพราะถ้าเกิดช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราใจร้อนเนี่ยมันอาจจะหลุดมือไปคนดีๆเนาะบางทีคนดีๆเขาขอเริ่มต้นที่เพื่อนก่อนอย่าไปยัดเยียดความเป็นแฟนให้กับเขาเพราะบางทีบางคนมีความรู้สึกว่าขอเป็นเพื่อนก่อนได้ไหมบางคนก็รู้สึกว่าโดยเฉพาะคนปีวอกไงพอเสนอมาเป็นเพื่อนปั๊บไม่เอาเลยเพื่อนฉันเยอะแล้วฉันอยากมีแฟนแบบนี้ค่ะจริงๆคือเขาก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนไปก่อนแล้ว แล้วค่อยเป็นแฟนแบบนี้ค่ะบางคนขอเป็นแฟนก่อนค่อยเป็นเพื่อนได้ไหมบางคนเป็นแบบนี้โดยเฉพาะคนเกิดปีวอกดังนั้นไม่แนะนำนะคะคนโสดใจเย็นๆค่ะรอหน่อยนะคะเขาบอกรอหน่อยอร่อยแน่ค่ะนะคะปีหน้าเนี่ยนะคะใจเย็นๆคนมีคู่นะคะเขาบอกว่าใครที่รอเรื่องลูกนะคะปีหน้า2565ค่ะเรื่องลูกมีโอกาสดีค่ะมีโอกาสมีทายาทมีโอกาสมีลูกสมความปรารถนาและตั้งใจแต่สำหรับใครที่ยังไม่ปรารถนาจะมีลูกคุมดีๆนะคะเพราะปีหน้าเป็นปีแห่งการมีลูกมีบุตรของคนเกิดปีวอกค่ะส่วนโชคลาภนะคะเขาบอกว่าจะมีโชคลาภตลอดทั้งปีเกี่ยวข้องกับตัวคุณอาจจะเป็นตัวเลขวันเกิดเลขบัตรประชาชนเลขรถที่ใช้จะวนเวียนแบบนี้ตลอดทั้งปีค่ะ